ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยนะคนอ่ะคลิปวิดีโอนี้นะคนอ่ะเรามาอยู่ในแอปหาเงินเข้ากับบัญชีของ True Money Wallet นะคนอ่ะแอปนี้เพิ่งเปิดใหม่นะคนอ่ะก็สามารถดาวน์โหลดได้ใน Google Play Store นะคนอ่ะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันถ้าใครขี้เกียจหาเนาะอ่ะใต้คอมเมนต์กับช่องอธิบายแล้วกันเนาะอ่ะ แอปนี้นะคนอ่ะจะสามารถล็อกอินได้ก็คือ Gmail หรืออีเมลนั่นเองนะคนอ่ะเราเข้ามานะคนล็อกอินเสร็จนะคนจะเจอหน้าแบบผมเลยนะคนอ่ะนี่อย่างแรกนะคนให้เรามาเช็คอินตรงนี้นะคนเราก็สามารถเช็คอินได้นะทุกคนนี่ แล้วก็รับมานะคน15นะคนสตางค์นะคนกับ เหรียญทองนะคนผมยังไม่เข้าใจแอปนี้เท่าไหร่นะคนผม มันเพิ่งเปิดตัวมาด้วยนะคนเอาที่ผมเข้าใจก่อนนะทุกคนประมาณนี้นะคนเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าน่าจะเข้าใจแล้วนะคนแล้วก็จะ อธิบายถูกนะคนอย่างแรกนะคน กล่องตรงนี้นะคนจะมีกล่องสีเหลืองนะคนให้เปิดนะคนคือการดูวิดีโอนะคนเท่าที่ผมเข้าใจเนาะแล้วก็มีกล่องสีแดงนะคนเปิดนะคนแล้วก็กล่องสีม่วงนะคนประมาณนี้เนาะตรงนี้นะคนนี่ตรงนี้จะเป็นการเล่นเกมนะคนเท่าที่ผมเข้าใจเนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นการสร้างรายได้นะคนก็คือเล่นเพื่อสร้างรายได้นะคนน่าจะเป็นกิจกรรมของเขานะทุกคนนี่เลยเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการถอนนั่นเองนะคนเท่าที่ผมเข้าใจนะทุกคนตรงนี้เราสามารถรับได้นะคนขึ้น VIP เราสามารถรับได้เนาะก็กดเข้าไปเนาะตรงนี้ โอเค มันมีเคมนะคนนี่เน็ตก็ค่อนข้างช้านะคนวันนี้เนาะ โอเค มันจะมีเคมอยู่นะคนตรงนี้เราสามารถรับได้นะคนเคิมหรือเคมวะ <laughs> นี่รับมานะคน แล้วก็ รับเพชรด้วยนะคนเพชรใช้ในการถอนนั่นเองนะคนพวกนี้รับได้นะคนนี่เราก็กดรับไปเลยนะคนดีเพชรเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูฟังก์ชันในการถอนด้วยนะคนแอปนี้นะคนถ้าใครอยากจะถอนเงินนะคนก็ให้มาตรงนี้ได้นะคนชั้นเนาะ กดเข้าไปนะคนอ๋อนี่ข้างบนนะคนให้กดตรงนี้เลยนะคนกดเข้าไปหนึ่งทีเนาะ มีโฆษณานะคนเดี๋ยวก็รอมันแป๊บเดียวนะคน โอเคกดข้ามนะทุกคนแล้วก็ปิดไปเนาะ10 บาทนะทุกคนมันจะมีเพชรร่วมนะคนเท่าที่ผมเข้าใจเนาะตรงนี้ นี่แต่ว่าให้ถอนตรงนี้นะคนมาตรงนี้เนาะกดไปนะคน10 บาทจะใช้เพชรอยู่ที่700เพชรนะคนแล้วก็20 บาทจะ ใช้เพชรอยู่ที่ 1,400 เพชรนะคนแล้วก็50 บาทก็คือ 3,500นะคนแล้วก็200 บาทก็คือ 14,000นะคนแล้วก็500 บาทก็คือ 35,000นั่นเองนะคนในการถอนของเขาเนาะ ก็ หาเพชรนะคนก็แอปนี้ค่อนข้างหาง่ายนะคนผมคิดว่าเนาะนี่ผมได้มา79เพชรนะคนแค่ดาวน์โหลดมาแล้วก็ ทำตามกิจกรรมเขานะคนผมก็ได้รับเพชรมาฟรีๆนะคนก็ลองเอาไปเล่นดูนะคนแอปนี้เนาะนี่ถ้าใครมานะคนนี่ มันจะมีภารกิจมือใหม่อยู่นะทุกคนตรงนี้เนาะมาตรงที่รับนะคนแล้วก็มันจะมีภารกิจมือใหม่นะคนให้กดตรงนี้เนาะไปนะทุกคนถ้าใครสมัครมาใหม่เนาะตรงนี้นะคนนี่เดี๋ยวผมขึ้นโค้ดมาให้ด้านข้างแล้วกันเนาะฝั่งนี้เนาะอยู่ฝั่งขวามือนะทุกคนแล้วก็ให้กรอกโค้ดนะเข้าไปนะคนแล้วก็กดส่งนะคนน่าจะได้รับ14บาทหรือเปล่าหรือยังไงนะคนผมยังไม่เข้าใจเกมนี้นะคนเดี๋ยว คลิปหน้านะคนเดี๋ยวไปศึกษามาอีกทีนะคนเอาที่ผมเข้าใจก่อนตอนนี้นะทุกคนก็มันเป็นแอปใหม่ด้วยนะทุกคนเลย มันอธิบายกระท่อนกระแท่นนะทุกคนก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะคนแล้วก็มีตรงนี้เนาะนี่ให้กดเข้าไปดูนะคนอ๋อนี่สามารถเคลมได้ก็กดไปนะคน อ๋อเป็นกิจกรรมนะทุกคน ก็ไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็จะมีนะคน ไอ้ตรงนี้นะคน นี่ ที่มันนับเวลาอยู่นะฮะทุกคนถ้าใครอยากจะทำภารกิจเนาะ มันจะมีตรงนี้ด้วยนะทุกคนให้เรามาเพิ่ม wallet นะทุกคนตรงนี้ ให้กดเพิ่มเข้าไปนะทุกคนนี่ ช่องแรกก็เป็นเบอร์ wallet ของเรานะทุกคนตรงนี้ก็ให้ยืนยัน wallet เนาะเดี๋ยวผมจะทำการยืนยันก่อนแล้วกันเนาะ โอเคแล้วก็ด้านล่างก็เหมือนกันเลยนะคน โอเคนะคนแล้วก็ให้กดบันทึกเนาะ นี่ ก็สำเร็จนะคนแบบนี้เลยนะคนแล้วก็ สามารถร่วมกิจกรรมกับเขาได้แล้วนะ ประมาณนี้นะคนก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะคน ผมอยู่ VIP 2 เองนะฮะทุกคนตรงนี้ ก็ยังสามารถไอ้นี่ได้อยู่ทุกคนก็ กดอีกทีเนาะอ๋อได้รับมาอีก10เพชรทุกคนนี่เล่นง่ายนะทุกคน ก็ลองเอาไปเล่นกันดูคนแอปนี้เนาะก็สามารถหาเงินเข้ากับบัญชีของ True Money Wallet ได้ฟรีนะคนนะแอปนี้เนาะเป็นแอปมาใหม่ด้วยนะคนเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะคน เดี๋ยวผมจะไปศึกษามาก่อนนะคนเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้ามาเจอกันใหม่นะคนเดี๋ยวอาจจะ อธิบายถูกต้องกว่านี้นะคนประมาณนี้เนาะโอเคนะคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าละกันสำหรับคลิปนี้ก็ see you.